คลิปนี้มาสอนเพื่อนๆขุดเหรียญ RVN ตัดจ่ายเป็น BTC ในระบบ HiveOS ครับ พอดีมีเพื่อนในกลุ่มสอบถามเข้ามานะครับว่าขุดยังไง Pool ที่เราจะขุดกันขุดที่ Raven Miner ครับ ที่ pool นี้ตัดจ่ายขั้นต่ำตั้งแต่ 1 RVN ถึง 50,000 ครับ ตัดจ่ายทุกๆ 3 ชั่วโมง แล้วก็สามารถเซตตัดจ่ายได้หลายแบบนะที่นี่ ตัดจ่ายเป็น BTC Ethereum LTC BCH ADA DOT Matic กระเป๋าที่ใช้ฝากของผมใช้เป็นของ Binance ถ้าเพื่อนๆใช้ Bitkub Satang Pro ก็ไปเอาเลขกระเป๋าจากที่นั่นมานะครับ ไปเริ่มสร้างคำสั่งไฟล์กันเลยครับ เข้าไปที่ HiveOS นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับในฟาร์ม จะสร้างกระเป๋าไว้นอกฟาร์มก็ได้ครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก กดไปที่ Wallet ครับ กด Add Wallet เลือก coin เป็น RVN Copy เลขกระเป๋าครับมาวางเลขกระเป๋า BTC นะ ส่วนตรงนี้ก็ตั้งเป็นเลขกระเป๋าครับ ผมตั้งเป็น RVN to BTC Binance แล้วกันครับ จะได้จำได้ว่ามันเป็นเลขกระเป๋า BTC กดไปที่ Create ครับ จากนั้นกดไปที่ Flight Sheet ครับ เลือก Coin เป็น RVN เลือก Wallet RVN to BTC Binance เลือก Pool Raven Miner อันนี้ติ๊ก Auto เลยครับ Server กด Apply Miner ผมใช้เป็น G Miner ครับ จากนั้นคลิกไปที่ Set Miner Config ครับ วิธีเซตตัดจ่ายเป็น BTC ให้เพื่อนๆไปเปลี่ยน Pass X ตรงนี้ครับ ใส่คำว่า BTC แล้วก็กด Apply ครับ กดไปที่ Create Flight Sheet จากนั้นก็ไปเลือกเครื่องที่ต้องการยิงคำสั่ง กดไปที่ Flight Sheet ครับ แล้วก็เลือกยิงจรวดคำสั่งที่เราเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับ กดไปที่ยิงจรวด พอเพื่อนๆรันขุดไปสักพักหนึ่งแล้วก็เอาเลขกระเป๋าไปเช็คที่ pool ครับ เข้าไปที่ Raven Miner Copy เลขกระเป๋าครับมาวาง มันก็จะโชว์แรงขุดแล้ว ตรงคำว่า wallet ตรงนี้ให้เพื่อนๆเซตตัดจ่ายได้นะครับ ว่าจะตัดจ่ายขั้นต่ำที่เท่าไหร่ ก็จิ้มไปครับ แล้วก็เซตตัวตัดจ่าย อันนี้ก็ใส่เลข IP address ของเรา ส่วนวิธีที่ระบบทำการตัดจ่ายเป็นเหรียญ BTC ให้เราเพื่อนๆคอยเช็คดูด้วยนะ ด้านบรรทัดล่างตัวนี้เขาจะบอกว่าขั้นต่ำที่จะแปลงเหรียญ RVN เป็น BTC เนี่ยต้องใช้ขั้นต่ำที่เท่าไหร่ อันนี้ขั้นต่ำใช้ 203 RVN เพื่อนๆลองมาคลิกดูตรงนี้ Auto Exchange ขั้นต่ำที่เหรียญจะแปลงเป็นเหรียญ BTC คือ 203 RVN ต่อ 1 ครั้งนะครับ มันจะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับ ขึ้นอยู่กับราคาเหรียญ RVN ในเวลานั้นนะครับ ว่าราคามันขึ้นหรือมันลง ถ้าราคาลงจำนวนเหรียญที่ใช้แปลงเหรียญจำนวนเหรียญ RVN ที่ต้องแปลงเป็นเหรียญ Bitcoin มันก็จะมากขึ้นนะ ถ้าเหรียญราคามันขึ้นจำนวนเหรียญตัวนี้มันก็จะน้อยลงครับ แนะนำให้เพื่อนๆเซตตัวตัดจ่ายขั้นต่ำอันนี้เซตไว้สูงๆเลยก็ได้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เหรียญทำการตัดจ่ายไปก่อนที่จะมีการแปลงนะ เพราะว่าระบบมันตัดจ่ายทีครับ ทุกๆ 3 ชั่วโมงก็มีการตัดจ่ายแล้ว เพื่อนๆก็เซตไว้เยอะๆเลยให้มันแปลงเป็นเหรียญ BTC ก่อน ตรง mining calculator นี้ก็มาคำนวณได้ครับว่าแรงขุดของเรา 1 วันขุดได้เท่าไหร่ ก็ใส่ไปครับ ลองดูว่าได้เท่าไหร่วันหนึ่งเมนูอื่นเพื่อนๆก็ลองมาเลือกคลิกกันดูนะครับ คลิปนี้ไวๆหน่อยอะพอดีเหรียญตัวนี้ราคามันยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ด้วย แต่เพื่อนๆศึกษาไว้ก่อนก็ได้ครับ เผื่ออนาคตอาจจะได้ขุดกันนะ ใครที่ขุดตัดจ่ายเป็น BTC ก็อย่าลืมกดดูนะครับว่าขั้นต่ำที่ใช้แปลงเหรียญเท่าไหร่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ที่ช่องด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ